สนับสนุนรายการโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
และที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะครับคือ Shopping Street
ครับ อ๋อ
เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาแล้วก็แวะมาซื้อของ souvenir ของฝากกัน และร้านนี้ครับคือร้านที่เราจะมากัน
อ๋อ
ของมีหลายอย่างมาก
คาชิโบท
เดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าจะซื้ออะไรให้คุณผู้ชมครับ
ได้
ไปครับ นี่เลย อันนี้เนี่ยมีอีกอันหนึ่งประโยชน์ของมัน
อะไรครับ เอาไว้แค่ขี้ฟัน
แค่นั้นครับ วันนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะครับคุณแม็ก
ผมเล่นกีตาร์
น่าจะเหมาะกับคุณ
คุณเป็น percussion แล้วกัน
นี่ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเขาบอกอันเนี้ยระวังนะพี่มัน
นี่คือของจริงเหรอ
ของจริงเขาบอกว่าเป็น
มันตายแล้วใช่ไหมถึงเอามา
souvenir ใช่ ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าบางทีมัน
ถ้าคนอ่ะ
เป็น souvenir อันดับต้นๆของ Maldives เลยที่เขาบอกว่าคนจีนคนยุโรปเนี่ยชอบมาซื้อแต่ว่า
โอ้ย
ไม่รู้ว่ามัน กรรมวิธีมันยังไงมันตายแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย
ผมว่าควรจะตายแล้วนะถ้าเอามาทั้งๆที่มีชีวิตคงไม่ดีนะ
ใช่เพราะจริงๆกฎหมายที่นี่มันแรงมากเพราะว่าน่าจะต้องตายแล้วล่ะ
ใช่ น่าจะสิ้นแล้วนะครับถึงออกมารูปแบบนี้
ใช่ นู่นครับ น่าสนใจ
อืม
เพราะเป็นเหมือน Maldives เลย
ครับ
ผมว่าเราน่าจะเอาชิ้นนี้เดี๋ยวเราเรียกเขามาดีกว่า Sorry sorry
Excuse me,
excuse me
can you pick that one for me?
this one
อันไหนนะอันนี้ป่ะครับ
yes yes this one นี่ครับเราเลือกอันนี้เลย
โอ้
โอ้โห
เป็นวิธีการนะครับหยิบของนะฮะแบบ
วิธีการ
Maldives นะฮะมาอยู่ในมือภายในชั่ววินาทีนี่โชว์
นี่ เราจะเลือกอันนี้ไปฝากคุณผู้ชม
อุ้ยสวย
มันไม่เป็นไม้นะ
มันเป็นวิธีการเขียนรูปที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ สวยดี รัก
นี่นะครับ เรียบร้อยครับจัดไปครับผมเลือกอันนี้ครับหน้ากาก Maldives ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คุณอยู่ไหนครับคุณแม็กครับ
เราใส่หน้ากากกันอยู่
ครับ
ใช่ไหม
ครับนั่นหัวผมครับนั่นหัวผมครับผมเอาลงดีกว่าเอาลงดีกว่า
โอ้ยโทษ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  โทษโทษ ง่ายกว่านะ
ง่ายกว่าเราก็จะแจกอันนี้ครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมหน้ากากอันนี้ทำไมถึงคล้ายเมืองไทยเลยคล้ายบ้านเราเลยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอิทธิพลที่ได้มาจากอินเดียศาสนาพุทธเช่นเดียวกัน
หน้ากาก นั่นสิ อืม
ก็เลยทำให้มันคล้ายกันแต่ว่าการตกแต่งก็จะแตกต่างกันออกไปตามสภาพพื้นเมืองหรือว่าคนพื้นเมืองที่นั้นๆครับ
จริงครับ ก็ดูจากรูปลักษณ์แล้วนะสีสันสดใสมากมีหลายสีด้วยกันนะฮะ
อยากได้ไหมครับ
อยากได้
ไปดูกันเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่าเมืองหลวงของสาธารณรัฐ Maldives ชื่อว่าอะไร พิมพ์ U1 Male พิมพ์ U2 มาลิบู ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ 15 51 และ 151 จะได้รับหน้ากาก Maldives จากสาธารณรัฐ Maldives จำนวน 3 รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 19 กรกฎาคม 2559 ประกาศผลผู้โชคดีทางรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกในสัปดาห์หน้า ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ได้ข่าวว่ามีอีกชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับไม่ลืมครับกติกาเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เที่ยวสุดโลกแบบฟรีๆ กับ The First Ultimate เพียงคุณดูรายการและร่วมตอบคำถามในรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ให้คุณร่วมโหวตว่าคุณอยากทำอะไรที่สาธารณรัฐ Maldives มากที่สุด พิมพ์ที1ดำน้ำ พิมพ์ที2พายเรือแคนู พิมพ์ที3เล่น wakeboard ส่งคำตอบมาที่ 4838323 คำตอบใดได้รับการโหวตมากที่สุด จะนำรายชื่อผู้ที่ส่งคำตอบนั้น มาจับรางวัลเพื่อหาผู้โชคดีที่จะได้รับแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวสาธารณรัฐ Maldives จำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 1 ที่นั่ง ร่วมเล่นสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน ถึง 6 กันยายน 2559 จับรางวัลครั้งที่ 2 ในวันที่ 8 สิงหาคม 2559 ประกาศผลในวันที่ 14 สิงหาคม 2559 ภายในรายการ The First Ultimate รวมมูลค่าของรางวัลครั้งที่ 2 ทั้งหมด 2 รางวัล มูลค่า 129,800 บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The First TV Thai แล้วไปเที่ยวแบบสุดโลกด้วยกันนะครับ
และเราจะมาไม่ถึง Maldives เลยนะครับถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้ครับ
ครับผมท่านแรกเลยนะครับข้าวตราพันดีครับ
Canon Printer ครับ
เสื้อผ้าสวยๆจาก Quicksilver ครับ
เครื่องสำอางจาก Estee Lauder ครับ
Agoda.com
Beehive Hotel
และก็ Safari Island Resort
และสุดท้ายนะครับผู้ที่พาเราบินมาถึง Maldives นะครับสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาไปประเทศไหนไป First ที่ไหนติดตามชมให้ได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้วยรอยยิ้มคำทักทายโลกใบนี้
ยังมีอะไร ออกไปค้นให้ผ่าน
ผ่านพ้นไปแล้วกับทริปท่องเที่ยวไต้หวันสุด Exclusive ในราคาสุดพิเศษ ตามรอยรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก การเดินทางไปไต้หวันครั้งนี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริง ๆ ครับ เพราะนอกจากจะได้สัมผัสกับสถานที่สำคัญๆที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของประเทศไต้หวัน ว่าแล้วเราไปแอบดูกันสิว่าในทริปนี้เราไปทำกิจกรรมที่ไหนกันบ้าง
โลกใบนี้ ยังมีอะไร ออกไปค้นให้ผ่านไปให้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจลอง
และแล้วเราก็ได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับแพ็กเกจท่องเที่ยวฟรี และในทริปนี้จะสนุกแค่ไหน เราลองไปฟังความรู้สึกของผู้โชคดีกันว่า พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างในทริปนี้
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากกรุงไทยแอคซ่านะครับแล้วก็รายการ The First Ultimate นะครับที่ทำให้ผมนะครับเป็นผู้โชคดีในหนึ่งคนเนี่ยนะครับได้มาร่วมกิจกรรมในทริปไต้หวันครั้งนี้นะครับก็ มีความสุขแล้วก็ประทับใจมากๆกับทริปครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ากิจกรรมดีๆจากรายการ The First Ultimate มานะครับก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ร่วมสนุกเข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะได้มาเที่ยวกันอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางกรุงไทยแอคซ่าแล้วก็รายการ The First Ultimate ที่ให้ได้มาในร่วมทริปไต้หวันนี้ ก็รู้สึก มีความสุขดีครับสำหรับความสนุกสนานที่ได้กับทริปนี้ มีความ Exclusive ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าได้ไปในที่ที่เราไม่ได้ไป หรือไปในที่ที่คนอื่นเขาไม่ไปแล้วเราได้ไปกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทางใต้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของไทเป ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะร่วมในทริปต่อๆไป ก็ขอเชิญให้ร่วมสนุกกับรายการในส่วนของ The First Ultimate ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากไปเที่ยวแบบสุดโลกกับรายการ The First Ultimate ไม่ยากเพียงคุณชมรายการ และร่วมสนุกไปกับเรา เท่านี้คุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปครับ รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ 3 วัน 2 คืน ที่จะพาคุณไปดินแดนสวรรค์แห่งมหาสมุทรอินเดีย ที่สาธารณรัฐ Maldives เริ่มต้นด้วยการพาคุณบินลัดฟ้าไปสู่เกาะแห่งสวรรค์ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์และต่อด้วยการพาคุณขึ้น seaplane ไปยังที่พักสุดหรูที่ Safari Island รีสอร์ทซึ่งเป็นห้องพักที่อยู่กลางทะเลที่จะทำให้คุณสัมผัสกับท้องทะเลอันสวยงามอย่างใกล้ชิด และคุณยังได้สัมผัสความงามของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกบนผิวน้ำทุกวัน ต่อด้วยพาคุณไปชื่นชมความงามของใต้ท้องทะเลอย่างเต็มอิ่ม ด้วยการพาคุณไปล่องเรือส่วนตัวเพื่อไปดำน้ำชมปะการัง บนเกาะที่ยังมีสภาพทางทะเลสมบูรณ์ที่สุด และฟินกันไปให้สุดกับมื้ออาหารสุดหรู และเครื่องดื่มที่จะเสิร์ฟให้คุณแบบไม่อั้น ทั้งหมดนี้กับราคา 69,500 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 48,900 บาท ย้ำอีกที 48,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 15-17 กันยายน 2559 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095 252 8078 095 5 252 8078 เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
กายเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Let's go to the party. The First Ultimate, The First Ultimate. Oh baby. The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin TV.